เอวังภวังวิชโย
ใจมุ่งมาทำบุญใหญ่สักครั้ง งานตานหวยสลากวัดหลวง
วัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารจังหวัดน่าน เป็นพระราชาคณะมีนามว่า พระวชิราภินันท์
นันทบุรียิ่งใหญ่โอฬาร คือเมืองน่านของเราในปัจจุบัน ได้มาพบได้
สวัสดีครับทุกท่านครับ Story Inspire กับหนึ่งบดินทร์อริยพัฒน์ในวันนี้ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและปลื้มปิติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสเป็นศิลปินรับเชิญ ขับร้องเพลงมนต์รักพระธาตุช้างค้ำค้ำจุนชีวิต ในงานสมโภชสมณศักดิ์พระราชาคณะชั้นสามัญของพระเดชพระคุณพระวชิราภินันท์เพียรธรรมวโร เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่าน และเจ้าคณะอำเภอบ้านหลวง จังหวัดน่าน ในวันนี้ผมได้ร่วมกับกลุ่มสตรีเทศบาลเมืองน่าน ที่แสดงฟ้อนรำอันอ่อนช้อยและงดงาม สื่อถึงความศรัทธาและความเคารพในพระพุทธศาสนา ภายใต้บรรยากาศที่อบอวลไปด้วยพลังบุญและพลังศรัทธาของคณะสงฆ์ฆราวาสรวมถึงศิษยานุศิษย์จากทั่วสารทิศ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นประเทศสิงคโปร์ มาเลเซีย สปป.ลาว พม่า กัมพูชา และเวียดนาม ทุกคนล้วนมารวมตัวกันในงานนี้ เพื่อแสดงมุทิตาจิตและถวายความเคารพแด่พระเดชพระคุณท่าน
Come and join together. The monk around nationwide, around all over Thailand, come and get together to congratulate him on this auspicious occasion. I would like to thank all of you for
ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณพระธรรมวชิโรดม เจ้าคณะภาค 6 วัดสังเวชวิทยาราม กรุงเทพมหานคร ประธานในพิธี พระมหาเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการที่เคารพอย่างสูงทุกรูป ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน หัวหน้าส่วนราชการ พ่อค้าประชาชนทุกภาคส่วน ในงานนี้มีวัตถุประสงค์ในการจัดงานหลักๆก็คือ 1. เพื่อทำบุญทักษิณานุปทาน น้อมรำลึกถึงบูรพาจารย์ อดีตเจ้าอาวาสซึ่งมีพระเดชพระคุณ หลวงปู่พระธรรมนันทโสพลเป็นต้น และอดีตเจ้าผู้ปกครองนครน่านทุกพระองค์ 2. เพื่อทำบุญอายุวัฒนมงคล 63 ปี 43 พรรษา พระวชิราภินันท์และเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำงานของพระครูนันทเจติยานุรักษ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหาร 3. เพื่อสนับสนุนการศึกษาของนักเรียนสามเณรวัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารที่ศึกษาระดับมัธยมศึกษาในโรงเรียนนันทบุรีวิทยาพระปริยัติธรรมโดยมอบทุนการศึกษาให้69ทุนทุนละ 1,000 บาทมอบทุนการศึกษาให้พระภิกษุสามเณรที่เรียนมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์นครน่านเฉลิมพระเกียรติระดับปริญญาตรี7ทุนทุนละ 3,000 บาทและระดับปริญญาโท1ทุนทุนละ 14,000 บาทเยาวชนลูกหลานในชุมชนบ้านช้างค้ำที่เรียนในระดับมัธยมศึกษา2ทุนทุนละ 1,000 บาทและระดับอุดมศึกษาจำนวน5ทุนทุนละ 5,000 บาท 4. เพื่อให้การสงเคราะห์แก่กลุ่มเปราะบางแม่บ้าน38ชุมชนในและนอกเขตเทศบาลเมืองน่านและไถ่ชีวิตโคกระบือจำนวน4ตัว
หลายโฟโต้อีชื่อแล้วเดี๋ยวหุย
ไถ่ชีวิตโคครับ
เอวังภวังวิชโย สุชยัง เอาถ่ายรูปเสปะตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานัง
อันนี้เป็นค่าน้ำมันรถให้เขา ไปอุตรดิตถ์นู่น อุตรดิตถ์ที่ไป
5. เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สนใจเข้าปฏิบัติธรรมโดยมีการบรรพชาอุปสมบทบวชชีและบวชพราหมณ์ศึกษาและปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานตามแนวสติปัฏฐาน 4 ณ สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดน่านแห่งที่ 1 วัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านโดยในงานวันกตัญญูบูรพาจารย์ได้รับการสนับสนุนจาก 1. พระมหาวิชิตธรรมวิชโยกองงานเลขานุการวัดบวรนิเวศวิหารจำนวน 100,000 บาท 2. คุณสมชายบวรวงศ์ดิลกคุณหว่องซ่งเบียวพร้อมคณะจากประเทศสิงคโปร์เป็นเจ้าภาพถุงยังชีพ500ชุดผ้าห่ม500ผืนวีลแชร์20คันจ็อกเกอร์10ชุดไม้เท้า200อันและปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์ทั้งหมด 3. คุณวรวิมลขัตติพัฒนาพงศ์เจ้าของร้านพิซซ่าคอมพานีน่านแพร่เจ้าภาพพิซซ่า80ถาดไอศครีม4ถัง DQ 40ชุดหรือ200ชิ้นเป็นเงินจำนวน 50,000 บาท 4. คุณยุทธพงษ์เอี่ยมเย็นคุณตุร้านอาหารเรือนภูคาเจ้าภาพภัตตาหารถวายพระมหาเถระเป็นเงินจำนวน 25,000 บาท 5. คุณอ้อมร้านเพื่อนกาแฟเวียงสาเจ้าภาพกาแฟเป็นเงินจำนวน 10,000 บาท 6. ศิษยานุศิษย์วัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารเจ้าภาพโต๊ะจีนถวายพระ40โต๊ะเป็นเงินจำนวน 60,000 บาท 7. เจ้าภาพโรงทานจำนวน40โรงทานร่วมออกโรงทานกันโดยพร้อมเพรียง 8. พระครูสุวรรณเจติยานุกูล พระครูสาธรเจติยานุกิจ ถวายมุทิตาสักการะ เป็นโต๊ะสำหรับใช้เป็นห้องประชุมวชิราภินันท์เป็นเงินจำนวน 16,000 บาท 9. ร้านบ้านสวนจังหวัดน่าน เจ้าภาพหญ้าเทียมสำหรับใช้ในมณฑลพิธี เป็นเงินจำนวน 50,000 บาท และ 10. มูลนิธิวัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหาร พระราชวิริยาภรณ์ถวายเป็นเงินจำนวน 30,000 บาท ภาพสาธุชนที่มาร่วมงานในวันนี้ สะท้อนถึงความร่วมมือร่วมใจของมนุษย์ที่แม้จะต่างชาติต่างภาษา ต่างวัฒนธรรม แต่เราสามารถรวมพลังกันทำความดีเพื่อสังคมและโลกใบนี้ได้อย่างน่าประทับใจ ความดีไม่มีพรมแดน ไม่ว่ามนุษย์จะต่างชาติต่างภาษา หรือสังกัดประเทศใดก็ตาม เราล้วนสามารถรวมพลังกันเพื่อโลกที่น่าอยู่ได้ เช่นเดียวกับงานในวันนี้ ที่พระเดชพระคุณพระวชิราภินันท์ท่านได้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการทำความดีร่วมกัน โดยไม่แบ่งแยก เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้เดินหน้าทำความดีเพื่อส่วนรวมต่อไป กระผมหนึ่งบดินทร์อริยพัฒน์และศิษยานุศิษย์วัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหาร ขอเป็นตัวแทนพลังศรัทธาทั้งหมดทั้งมวล ขอกราบขอบพระคุณ พระเดชพระคุณพระธรรมวชิโรดม พระมหาเถรานุเถระทุกรูป ที่เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญ ให้ความสำคัญและสนับสนุนงานพิธีการนี้ ตลอดจนถึงสาธุชนทุกท่าน ที่มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน หัวหน้าส่วนราชการ และพ่อค้าประชาชนทุกท่าน ขอให้พลังแห่งศรัทธาของเรานำพาความสุขและความเจริญมาสู่ทุกท่านด้วยเทอญสาธุครับ
ปรารถนามาร่วมบุญให้กุศลน้อมนำหล่อเลี้ยงหวังแค่เพียงใจสงบเป็นธรรมทานพร้อมกันครับ ไหว้พระธาตุแห่งวัดช้างคำลูกจะทำความดีถวายกราบลงตรงหน้าพระพุทธนันทบุรีศรีสากยามุนี มาด้วยความหวังตั้งจิตตั้งใจ ให้คลาดแคล้วพ้องภัยไม่มี ให้ครอบครัวและการงาน ให้ทางบ้าน ทุกคนโชคดี ขอให้บารมีพระธาตุช้างค้ำค้ำจุน ให้ครอบครัวและการงาน ให้ทางบ้านทุกคนโชคดี ขอให้บารมีพระธาตุช้างค้ำ ขอให้ทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้และดูกันทั่วโลก จงมีความสบายดี มีสุข สุขภาพแข็งแรงทุกคน ร่ำรวยทุกคน
Photo with everybody. เอามาทางเพจเด้อ สามารถถ่ายรูป ตอนนี้คือคณะจากไต้หวัน มาเลเซีย โอ้ Welcome to Malaysia. Mini heart, mini heart, mini heart. โอเค สาธุ สาธุพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สาธุ บ่ต้องไปเปลี่ยนชุดนะ
นันทบุรียิ่งใหญ่โอฬาร คือเมืองน่านของเราในปัจจุบัน ได้มาพบ ได้มาเจอ ได้มาเห็นสัมผัสนั้น ดังว่าฉันมาเยี่ยมเมืองแมนแสนไกล